เติมทองมาแล้วตอนนี้มีอยู่ 14,800 ทองนะครับเฮ้ยเอ้ยเขียวเขียวเขียวมีเปลี่ยนสีมีเปลี่ยนสีได้นะมีเปลี่ยนสีได้นะเฟย มีเปลี่ยนสีได้นะเฟยฮึบฮึบโอ้โหไม่ใช่ละเห็นไกลๆนะเฟยเอ้ยเปลี่ยนสี
Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
สวัสดีครับทุกคนครับคลิปนี้ได้ภารกิจจากคุณนันนะครับผมที่ครั้งก่อนนะครับแพ็กเกเรตเบลเนี่ยเปิดเกเรตเบลไปนะครับผมแล้วก็เหลือทองมา 2,000 ทองนะครับจากแพ็คที่แล้วนะแพ็กเกเรตเบลนะครับผมวันนี้ก็เลยได้ภารกิจต่อเนื่องนะครับว่าเอา 2,000 ทองที่เหลือนั้นเนี่ยมาเปิดตามล่ากาก้าหน่อยดูซิว่าจะได้หรือเปล่าถ้า 2,000 ทองที่เหลือนั้นเนี่ยมันก็จะเปิดได้ 2 ครั้งนะฮะเปิด 10 ได้ 2 ครั้งนะครับผมแต่ถ้า 2,000 ทองที่เหลือไม่พอนะครับผมก็ถือว่าภารกิจด่านที่ 1 ล้มเหลวนะครับภารกิจด่านที่2นะครับผมก็คือเติมทองมาแล้วตอนนี้มีอยู่ 14,800 ทองนะครับก็คือถ้าเกิดเหมาแพ็คอะมันพอแน่นอนแต่ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยคือกาก้าก่อนจากด่านที่1นะฮะก็คือใช้ 2,000 ทองก่อนนะครับหมายความว่าถ้า 2,000 ทองไม่ได้ก็จะเหลือประมาณ 12,000 กว่าทองนะครับผมก็คือดูว่าจะได้กาก้ากับเน็ตเวทต่อจากทองทั้งหมดเนี่ยเหลือเท่าไหร่นะฮะจะใช้ไปเท่าไหร่นะครับหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะซื้อแพ็คแมนยูแล้วเราก็จะซื้อชุดแข่งแมนยูเอ้ยชุดแข่งตรุษจีนด้วยนะครับผมเอาดิหลาย step เหลือเกินนะครับไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมจาก mission แรกครับด่านแรกนะครับผม 2,000 ทองที่เหลือจากแพ็คเกเรตเบลนะครับดูว่าจะได้กาก้าหรือไม่นะครับผม 2,000 ทองก็คือเปิด 10 2 ครั้งนะครับไป ลุ้นกันเลยครับผมจะได้หรือไม่ครับ10แรกครับจะแตกเลยก็ได้มา10แรกก็แตกเลยก็ได้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเขียวเขียวเขียวมีเปลี่ยนสีมีเปลี่ยนสีได้นะมีเปลี่ยนสีได้นะเฟย มีเปลี่ยนสีได้นะเฟยฮึบฮึบโอ้โหไม่ใช่ละเห็นไกลๆนะเฟยเอ้ยเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีโอ้ยเน็ตเป็ดโอ้ เอาดีเอาดีโอ้ย เปลี่ยนสีจริงๆด้วย เปลี่ยนจากเขียวเป็นทองเฉยเลย นี่แบบเขียวสีเขียวแล้วก็ได้ลุ้นนะเว้ยเฮ้ย ไม่ใช่ว่าจะต้องแบบสีทองแต่แรกทีเดียวนะเว้ย เฮ้ยตอนแรกเห็นไกลๆนึกว่าประตูนะนะเน็ตเวทเว้ยมาแล้วเว้ย10แรกได้เน็ตเวทถึงแม้ว่าจะไม่ใช่กาก้าเป้าหมายหลักของเรานะครับแต่ได้เน็ตเวทมาก็ถือว่าน่าจะพอใจแล้วใช่ไหม <laughs> แต่เป้าหมายของเรายังไม่อยู่แค่นี้เป้าหมายของเราคือกาก้าเว้ยนั่นหมายความว่าด่านที่1เนี่ยเรายังไม่สำเร็จนะเราต้องเอากาก้าฮะด่านที่1ก็คือเปิด2ครั้งนะครับจาก 2,000 ทองที่เหลืออยู่ใช่ปะเราต้องเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งต่อไปต้องได้กาก้าถ้าได้กาก้าถือว่าลุล่วงเลยนะถือว่า ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวได้เน็ตเวทได้กาก้าคือจบเลยนะครับคือภารกิจเราจบเลยแล้วก็ไปซื้อแพ็คแมนยูนะครับแล้วก็ซื้อเสื้อตรุษจีนจบเลยฮะสบายใจอาบน้ำนอนเลยนะครับผม <laughs> แต่มันจะง่ายขนาดนั้นเฉยกาก้า <laughs> ผีกาก้าผีกาก้าผีกาก้าผีผีกากา โอเค อีกจุ่มหนึ่งนะครับผมถ้า10นี้แตกนะครับก็คือเราทำภารกิจลุล่วงทั้ง2ด่านเลยนะครับผมใช่ป่ะด่าน1กับด่าน2นะครับผมไป อันนี้ทองเหลือจากเบลนะครับ 1 2 3 กาก้ามาไหมกาก้ามาไหมฮึบสีเทาเฮ้ยสีเทามีอาจจะมีเปลี่ยนสีนะเว้ยผมเห็นในกลุ่มอะบางคนสีเทาแบบนี้แต่ข้างในอะฉากสุดท้ายอะครับ action สุดท้ายแต่ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆพอฉากข้างในปุ๊บมันต้องมีเลเซอร์หน่อยถ้ามีเลเซอร์มันอาจจะเปลี่ยนสีได้นะครับแต่ถ้าไม่มีเลเซอร์ยังไงก็เกลือ พี่แจ็คกิลิส ก็ ด่านแรกนะครับเปิด2ครั้งนะครับผมภายใน 2,000 ทองเดิมที่เหลือจากแพ็กเกจเบลนะครับผมก็คือได้เน็ตเวทไปแต่ว่าไม่ได้กาก้าตามเป้าหมายเบอร์1นะครับไม่เป็นไรก็ถือว่าสำเร็จครึ่งทางนะครับผมเป้าหมายไม่เป็นไปตามที่คิดนะครับก็ได้ผลลัพธ์มาเหมือนกันแต่เป้าหมายไม่ใช่นะครับแต่ไม่เป็นไรฮะมันก็ส่งผลไปด่านที่2นะครับด่านที่2ก็คือทองที่เหลือนะครับเมื่อเราเปิด2ครั้งแล้วเนี่ยเราจะเปิดตามล่าริคาโดกาก้าแล้วก็พาวเวเนเวตต่อนะครับซึ่งเน็ตเวทเราได้ไปแล้วใช่ป่ะนั่นหมายความว่าเราเหลือกาก้าตัวเดียวนะครับถ้าเกิดเราได้กาก้าภายในไม่รู้กี่ทองอ่ะนะเป้าหมายของเราก็ลุล่วงไปด้วยดีนะครับแต่เราก็ไม่อยากไปเยอะนะครับเราก็ขอให้แตกไวๆแล้วกันนะสำหรับกาก้านะครับผมไป ต่อครับ เข้าสู่ด่านที่2ครับ level 3เอ้ย level 2 go กาก้าผีกาก้าผีกาก้า หลังคาเทา หลังคาเทาแล้วต้องเปลี่ยนด้วยนะเว้ย มีลุ้นมีลุ้นขอให้มีเลเซอร์ขอให้มีเลเซอร์ถ้าไม่มีเลเซอร์แบบนี้ก็จบ ไม่มีเลเซอร์แบบนี้ก็เกลือนะฮะ ใครเคยเจอไหมถ้าเกิดไม่มีเลเซอร์ยิงอ่ะฟิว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 อ่ะถ้าไม่มีเลเซอร์ยิงแล้วได้ epic อ่ะมีไหมผมว่าไม่มีนะ ไม่น่ามีนะ อาจจะมีก็ได้นะไม่รู้ว่าใครเคยเจอป่ะต้องไม่มีเลเซอร์ยิงนะฟิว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 แล้วสุดท้ายกลายเป็นสีทองอะครับมีป่ะผมส่วนตัวผมไม่เคยเห็นนะ โอเคครับ ถ้านับเป็นครั้งนะฮะก็เปิดไปแล้ว3ครั้งนะครับผมไม่รวมเปิด3ครั้งแรก3ครั้งเปิด13ครั้งนะครับผมยังไม่มีกาก้านะครับ เห็นแต่เงาตอนนี้ฮะกาก้า playmaker 1 2 3ไป ฮึบฮึบโอ้ย เจ็บคอเลยเฮ้ยเขียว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  อาจมีลุ้นขอเลเซอร์มาเลเซอร์มา เปลี่ยนหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเสื้อแดงนะ เสื้อแดงนะ กาก้าเปล่าไม่ใช่ว่ะแม่ นึกว่าเสื้อมิลาน ถ้าเป็นเสื้อมิลานอาจจะเปลี่ยนสีเป็นสีทองเฮ้ยหน้าก็คล้ายอยู่นะ <laughs> หน้าคล้ายอยู่นะซามูเอลอะไรวะ ซามูเอลลิชชี่ลิชชี่ โอ้ย ถ้าเมื่อกี้เปลี่ยนสีนะเป็นสีทองนะใช่เลยนะครับผมโอเค เปิดผ่านไปแล้วกี่ครั้งวะ4ครั้งนะครับ4ครั้งนะครับ <coughs> ได้เน็ตเวทมา1ตัว ก็หมายความว่าในด่านที่2เนี่ยเราใช้ทองไปแล้ว2ครั้งนะครับ 1,800 ทองนะครับกาก้ายังไม่เห็นเงานะครับจบได้แล้วพอได้แล้ว ปิดเกมปิด job top form ได้แล้วครับผมริคาโดกาก้า ฮึบโอ้โหเขียวอีกแล้วเขียวอีกแล้ว มีลุ้นมีลุ้น โอ้ยเจ็บคอเขียวอีกแล้วขอเลเซอร์เลเซอร์มาอยู่แล้วเนี่ยเลเซอร์แบบเนี้ย แล้วเสื้อข้างในเป็นเสื้อเหลืองว่ะ ไม่ใช่ถ้าเป็นเสื้อแดงเสื้อมิลานหรือไม่ก็เสื้อขาวกูตีนะครับก็อาจจะเปลี่ยนสีเป็นสีทองนะครับสายตาไวๆสายตาไกลๆนะครับดูว่าข้างในตัวในสุดอ่ะคือตัวอะไร นะครับใส่เสื้อสีอะไรนะครับยังไม่ได้ว่ะ ตอนนี้เปิดไปแล้วในตู้นะครับผม50ตัวนะครับก็เหลือ97ตัวนะฮะก็คือ1ใน3แล้วนะฮะ1ใน3ได้ epic มา1ตัวก็ถือว่าเท่าทุนนะครับ1ใน3นะได้เน็ตเวทมา1ตัวนะครับผมแต่เป้าหมายของเราคือกากาจริงๆมีเป้าหมายต่อนะครับคือถ้าเกิดทองเหลือจากการเปิดครั้งนี้ในคลิปนี้นะครับผมเราไปซื้อแพ็คแมนยูใช่ไหมแล้วเราก็ไปซื้อเสื้อแข่ง100ทองนะครับและทองเหลือนะครับคุณนันบอกว่าเดี๋ยวเอาไว้เปิดกาก้าร่าง hole player ในอนาคตนั่นแน่วางการไกลขนาดนั้นเลยโอ้โหกาก้า hole player ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ด้วยซ้ำนะครับโอ้เก็บไว้ขอให้เก็บอยู่นะครับขอให้เก็บอยู่ถึงขนาดนั้นนะ <laughs> โอเค ต่อครับ ขอให้มาได้แล้วครับกาก้า1 2 3มาสักทีเถอะครับพึบพึบโอ้โหแล้วมันหลังคาเทารัวๆเลยว่ะมันไม่มีหลังคาเหลืองหลังคาเขียวหลังคาทองไม่มีเลยวะ เนี่ยถ้าไม่มีเลเซอร์อย่างนี้ก็คือเกลือนะครับ แต่หลังคาเทาและข้างในมีเลเซอร์ครับก็อาจจะเป็นกาก้าจะเป็น epic ก็ได้นะ แต่ถ้าไม่มีเลเซอร์คือจบนะฮะโซลันเก้ โอ้โห เริ่มเงียบเริ่มเงียบ ไม่นะไม่นะไม่นะเรากำลังมือดีๆนะไอดีนี้นะเปิดเบลมาเพราะฉะนั้น cancel 3ตามสูตรของเราเมื่อก่อนนี้1 2โอ้ยติดโอ้ยโอ้ยกดผิด โอ้โห ให้ผิดให้ถูกก็เธออยู่ที่ดวงครับพี่ เฮ้ยเลเซอร์มาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเสื้อแดงเปลี่ยนสีหูเปลี่ยนเป็นสีเขียว ถ้าเลเซอร์มาแล้วเสื้อแดงแล้วอาจจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ก็มิลานเอ้ยไม่ใช่มันไม่เสื้อมันเหมือนมิลานเลยว่ะอินโดเบเล่ <laughs> เสื้อเหมือนมิลานเฉยเลย ดูเหมือนเป็นกาก้าเลยดูไกลๆนะ อะไรวะเฮือโอ้ยแต่ดูดีๆนะเว้ยในภาพนี้มีตำนานสุดยอดตำนานมหากาฬหนึ่งตัวนะฮะมาเขาเรียกว่ามหาเทพแดนนะเว้ยเฮ้ยมหาเทพแดนนะเว้ยนี่ <laughs> แดนนี่เวอร์เบก <laughs> โอ้ยเหลือ 8,500 ทองครับเราต้องเหลือไว้ซื้อแพ็คแมนยู 1,500 นะครับแล้วก็ซื้อเสื้อตรุษจีน100 ทองนะครับแล้วก็ เอาไว้เปิดแพ็คเอาไว้เปิดตามล่ากาก้า hole player ในอนาคตอันไกลโพ้นนะครับ เพราะฉะนั้นรอบนี้มาได้แล้วครับเสียงผมจะไม่มีแล้ว1 2 3 ไป พูดแตกหน่อย โอ้โหอะไรวะ เหมือนจะเป็นสีทองสีเขียวแต่กลายเป็นสีน้ำเงินสีน้ำเงินแบบนี้ก็เกลือ งานเข้าแล้วฮะรอบนี้สีท่าไม่ดีแล้ว แม่ทีแรกมันแตก เน็ตเวททำท่าจะดี เงียบนานเป็นปีแบบนี้พี่มีเสียวนะเฟ้ย คุณนันบอกว่าผมคิดหนักเลยตอนแรกว่าจะลองสุ่มกาก้า 2,000 ทองจากเบลก่อนหรือเปล่าแต่สุดท้ายเฮ้ยเหลือ67ตัวในตู้ครับ เดี๋ยวใจเย็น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 เราเปิดข้างนอกบ้างดีกว่าเปิดข้างนอกบ้างเปิดจากข้างนอกแบบหน้าโฆษณาแบบนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปะโป๊ะเอ้ยกดตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้ก็ได้นะกด detail เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็กดเลยครับ900ทองไปฮึบฮึบฮึบ เขียวเขียวเขียวแบบนี้แหละ epic แน่นอนแบบนี้ epic แน่นอน แล้วก็เสื้อแดงๆอู้กูตี เห็นแต่ไกลๆแล้วเสื้อขาวกูตีโอ้
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something
โคเซ่มาริอากูเตเลสเอนันเดสหรือว่ากูตี นายมาในเวลาที่เราไม่ต้องการตอนนี้กูตีจ๋าแต่จริงๆอ่ะใครได้ไปก็โอเคนะเว้ย แต่เป้าหมายของเราไม่ใช่ไงตอนนี้กลายเป็นว่าตอนนี้ต้องเอา3ตัวเลยนะครับเนี่ยต้องเอาให้ครบ3ตัวเพราะว่าเป้าหมายหลักคือกาก้าเหมือนเกมมันรู้ว่าเราอยากได้ตัวไหนมากที่สุดนะครับผมมันจะออกยากซะเหลือเกินเหลือ57ตัวในตู้ครับผมกาก้ายังไม่มาเนี่ยเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาแต่ว่ากาก้ายังไม่โดนเว้ยโอ้ยเปิดข้างนอกอีกรอบนึงเปิดข้างนอกอีกรอบนึงเปิดข้างนอกอีกรอบนึงเมื่อกี้โอเคแล้วเมื่อกี้ทรงดีแล้วเปิดข้างนอกครับกดเลยไป กาก้าตัวนึงจบจบเปล่าจบเปล่า จบเปล่าเอ้ยเปิดข้างนอกโอเคว่ะโอ้ยโอเคอย่าไปลึกกว่านี้เลยอย่าไปลึกกว่านี้เลยนี่กาก้าต้องงี้เสื้อแดงของแท้แบบนี้ ฉากทองแบบนี้ หรือเบอร์22แบบนี้ แล้วก็หล่อๆแบบนี้ลิคาโดกากา เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวรีวิวให้รับชมกันนะครับผมก็ติดตามคลิปรีวิวกาก้าได้ในช่องบอมสกี้รีวิวนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวจัดรีวิวให้นะครับโอเคครบครับ กว่าจะได้ครบ3ตัวเหลือในตู้อีกเท่าไหร่วะ47ตัวเอ้ยก็โอเคนะถือว่า1ใน3เปิดไป100ตัว10ครั้งอ่ะ10ครั้งนะครับไอเศษ3ครั้งก็ไม่นับนะเปิดไป10ครั้งนะครับ10ครั้งก็กี่ร้อยทองวะ10ครั้งก็ 9,000 ทองเฮ้ยเยอะเหมือนกัน เฮ้ยเยอะเหมือนกันนะใช่ปะวะ <laughs> ใช่ปะวะ10ครั้งครั้งละ900ก็ 9,000 นั่นแหละเติมศูนย์ไปตัวหนึ่ง10 ครั้ง 9,000 ทองนะครับผมได้ครบ3ตัวนะฮะก็1ใน3แหละในตู้มี150ตัวนะครับผมเปิด2ใน3เหลือในตู้อีก1ใน3นะครับก็ได้ครบมา3ตัวแต่จริงๆเป้าหมายของเราก็คือกาก้านะครับกับเน็ตเวทนะครับถ้าทองที่เหลือนี้นะครับโอเค ก็ลุล่วงเป้าหมายภารกิจด่านที่ 2 นะครับ ภารกิจต่อไปครับแถมหน่อย ทองเหลือนะครับผมจัดแพ็คแมนยูให้หน่อยอยากได้โมลิมเอาจัดไปสิครับพี่ปรับเข้าไป นี่ ผมบอกเลยตอนนี้นาทีนี้ถึงแม้ว่าไม่ใช่เด็กผีนะครับ ก็มีหลายคนที่กดซื้อ <laughs> แพ็คนี้นะครับ เพื่ออยากได้อโมริมนะครับ พอซื้อไปปุ๊บก็ขายนักเตะแมนยูทิ้งหมดเลยนะครับ ผมทำร้ายจิตใจกันมาก <laughs> แล้วใช้อโมริมตัวเดียวนะครับแล้วก็มาอุดหนุนพี่โคหน่อยนะครับ ตามภารกิจของเรานะครับผมซื้อเสื้อตรุษจีนหน่อยนี่ เอาไว้เที่ยวเยาวราช <laughs> เรียบร้อย เสื้อชุดนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนโค้ชสิโค้ชใหม่ป้ายแดงครับอโมริม2 boost สุดๆ ตึ๊บปึ๊บค่าพลังนักเตะบางคนเนี่ยมี boost ด้วยเพิ่มด้วยนะครับผมได้ข่าวว่าเอโต้เพิ่มจาก 105 เป็น 106 นะครับแล้วมีใครอีกอะที่เพิ่มค่าพลังเพิ่มขึ้นนะครับผมก็ไปสืบๆเสาะๆดูถามเพื่อนๆในกลุ่มก็ได้นะครับหรือว่าถามในคอมเมนต์ก็ได้หรือว่าใครรู้นะครับผมว่าใช้โค้ชอโมริมแล้วค่าพลังนักเตะ overall ที่เป็นตัว top ๆบางตัวเนี่ยค่าพลังเพิ่มขึ้นมีใครบ้าง แต่ต้องปรับค่าพลังอะไรไงก็สามารถแชร์เพื่อนๆได้ในคลิปนี้นะครับโอเคครับส่วนการรีวิวนะครับเดี๋ยวจัดให้ในช่อง bomzaghi รีวิวนะครับผมทั้ง 3 ตัวนะครับได้มาครบแล้วนะครับโอเคครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review นะครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณคุณนันด้วยนะครับสำหรับภารกิจแบบนี้นะครับผมก็เหลือทองไว้อีกเท่าไหร่ 5,000 4,200 ทอง คุณนันบอกว่า 4,200 ทองนี้นะครับเอาไว้เปิดตามล่าริคาโดกาก้าร่าง Hole Player ที่กำลังจะมาในอนาคต ซึ่งในอนาคตนี้ไม่รู้เมื่อไหร่นะ <laughs> ขอให้ทอง 4,200 ทองนี้ อยู่รอกาก้าร่างนั้นนะครับผมพนันได้เลยผมว่าไม่อยู่อะ ผมว่าไม่ถึงอะผมว่าไม่ถึงนะ <laughs> โอเคนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental.